สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ตอนนี้เวลา 11:35 นาที เป็นอย่างไรบ้างครับทองคำหลังจากที่เมื่อคืนนี้เมื่อเช้ามืดนะครับ ทางรัสเซียได้ประกาศเคลื่อนพลเข้ายูเครนเคลื่อนกองทัพเข้ายูเครนนะครับ แล้วก็ ประกาศแน่ชัดแล้วว่า จะไม่ยอมนะครับที่จะให้ยูเครนและสหรัฐกระทำการใดๆตามอำเภอใจนะครับ ก็ได้มีทองคำก็เปิดตลาดเช้ามาดีดตัวขึ้นมาเลยนะครับทำแกร็บเปิดขึ้นมาตั้งแต่ 1,903 เหรียญขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นนะเวลานี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เปิดตลาดมาก็มาทำไฮสูงสุดไว้ที่ สักครู่นะครับ มาทำไฮสูงสุดไว้ที่ 1,914.22 เหรียญนะครับ ด้วยกราฟ Forex นะครับ เมื่อวานนี้ ก็มีการย่อตัวลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาทำไฮ 1,914 เหรียญ ตอนนี้ sideway ออกด้านข้างครับ พักตัวออกข้าง บอกให้รู้ว่าณตรงนี้ตลาดเอเชียยังคงไม่เล่นนะครับ ยังคงไม่เล่นนะครับ รอดูสถานการณ์อยู่นะครับ แต่ว่าเราเมื่อมีข่าวสงครามเราก็มาดู time frame ใหญ่ด้วยกันก่อนครับ time frame ใหญ่ราย month บอกให้รู้ว่าการ sideway นี้ยังคง sideway พักตัวอยู่ แต่ว่าสังเกต RSI ครับ ขึ้นมาถึง 60 จุดแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 22 แล้วนะครับ เหลือเวลาอีก 6 วันก็จะปิดแท่งเทียนสิ้นเดือนกุมภากัน แท่งนี้น่าสนใจว่า อีก 6 วันที่เหลืออยู่ จะเป็นแท่งเขียวใช่ไหม จากสถานการณ์ตอนนี้ก็คาดเดาว่ามันควรจะเป็นแท่งเขียว แต่อีก 6 วันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ดังนั้นตรงรายเดือนตรงนี้จึงยังไม่ตอบคำถามใดๆ เพียงแค่บอกว่านะเวลานี้มัน sideway แล้วมัน up sideway up ขึ้นมานะครับสำหรับ time frame ราย month นะครับ แล้วยังไงต่อครับเราไปดูกันที่ราย week ครับราย week บอกให้รู้ว่าการขึ้นมาครั้งนี้นะครับ RSI มายืนที่ 62 จุดแล้วนะครับ ซึ่งบอกให้รู้แน่ชัดแล้วว่าเป็นแนวโน้มการขึ้นนะครับ การขึ้นของราคาทองคำเคลื่อนตัวขึ้นมานะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ high เลยครับ ตอนนี้ high 2 จุดครับ แนวต้านจุดแรก 1,916 เหรียญนะครับ ซึ่งยังไม่ถึงขาดอีกนิดเดียวเองนะครับ เอาอยู่เอาไม่อยู่ตรง 1,916 แต่จากข่าวสถานการณ์ตอนนี้ 1,916 ดูท่าจะ มีนัยยะพอสมควรนะครับ ว่าจะเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่นะครับ แนวต้านต่อไปนี้อยู่ไกลเลยนะ จาก pivot นี่2,075 เหรียญซึ่งเป็น high เลยนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องมาดูกันว่าแนวต้านย่อยที่ต่ำกว่า 2,075 เหรียญจะมีตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลานี้ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาอยู่นะราย week บอกว่าอย่างนั้นครับ แนวโน้มเป็นการขึ้นนะครับ ทั้งราย week แล้วก็ราย month บอกเช่นนั้นเลยนะครับราย day บอกว่าอะไรกับเราบ้าง ราย day ตอนนี้นะครับ จากที่ราคาขึ้นมาทำ high ที่ 1,914 เหรียญเมื่อเช้านี้นะครับ RSI ขึ้นมาทำ overbought ครับซื้อมากเกินไปแล้วถึง 72.55 จุดแล้วนะครับ เข้าเขต overbought นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการย่อตัวลงนะครับ บอกให้รู้ว่าแนวโน้มยังคงดันตัวต่อได้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเข้าเขต overbought นะครับ ตอนนี้แล้ว high ก็สูงกว่า high ก่อนหน้าแล้วนะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าราย day จะว่าอย่างไรเมื่อราย week กับราย month บอกว่ากำลังขึ้นอยู่นะ ราย week ราย month บอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ราย day ก็กำลังขึ้นแต่ over พอสมควรแต่ยังสามารถไปต่อได้ครับ เพราะว่าเพิ่งถึง 72 จุด ถ้าจะไปต่อจริงๆ มันก็ไปต่อได้ แต่ถ้าไม่ไปมันก็ลงได้ครับ จากตรงนี้ไม่ผิดกติกาใดๆราย day ว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ราย day เป็น uptrend ขึ้นมานะครับ จาก low ล่าสุดนะครับ low ล่าสุดที่ 1,780 เหรียญยังคงขึ้นต่อเนื่องครับ สมาชิกจะเห็นว่าจาก low ที่ทำไว้ 1,780 เหรียญเนี่ยยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ แท่งส่วนใหญ่จะเป็นแท่งเขียวนะครับ มีแดงสลับบ้างเป็นบางจุดนะครับ แต่แดงก็น้อยมากเลยนะครับ เป็นเขียวซะส่วนใหญ่ ตอนนี้วันนี้จะปิดเป็นเขียวไหม ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนิดนึงนะครับ RSI ยังไปต่อได้ถึงแม้จะ over แล้วก็ตามนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ราคาราย 4 ชั่วโมงนะครับ RSI เกิด Divergence นะครับ เกิดสัญญาณขาย1บวก2ขึ้น แล้วราคาก็ลงไปแล้วนะครับ การเกิด Divergence เมื่อวานนี้ที่ยอด 1,908 เหรียญนะครับ กับยอด 1,902 เหรียญเนี่ย ตรงนั้นน่ะเกิด Divergence ขึ้นนะครับ แล้วราคาก็ย่อลงไปทำ low ที่พันเท่าไหร่เอ่ยสักครู่นะครับ ลงไปทำ low ที่1,887 เหรียญนะครับ จาก high ที่ 1,908 เหรียญ ราคาได้ร่วงลงไปทำ low ที่ 1,887 เหรียญเมื่อวานนี้จากสัญญาณ RSI ราย 4 ชั่วโมงเกิดสัญญาณขาย1บวก2ตามหลักการของ Formula New Formula แล้วก็จอมยุทธของเรานะครับ แต่ว่ามันลงไปได้แค่นั้นครับนะครับ Divergence ก็สามารถกดราคาลงไปได้แค่นั้น เพราะว่ามันมีข่าวสงครามนะครับหนุนหลังอยู่นะแล้วจากข่าวสงครามก็ปรากฏว่ารัสเซียก็ประกาศออกมาว่าจะเคลื่อนกำลังเข้ายูเครน ซึ่งมันก็เลยทำให้ ราคากลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ Divergence นั้นก็จบลงไปนะครับที่ 1,887 เหรียญแล้วก็ทำ high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ Divergence ไม่ได้ถูกทำลายนะครับ Divergence นั้นมีผลไปแล้วนะครับ มีผลไปแล้วต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ เกิด Divergence เกิดสัญญาณขาย แล้วก็มีผลไปแล้วทำให้ราคาลงไปแล้วนะครับ ตอนนั้นราคาก็ลงไปถึง 20 เหรียญนะ แต่ว่ามันลงไปได้เท่านั้นเนื่องจากว่ามีข่าวหนุนหลังที่เป็นข่าวสงคราม ซึ่งไม่ใช่ภาวะปกตินะครับ ตรงจุดนี้ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากทำ low ที่ 1,887 ราคาก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งมีข่าวรัสเซียประกาศออกมา ราคาก็ดีดตัวขึ้นไปทำ high ที่ 1,914.22 จุดที่เมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็ย่อตัวพักตัวอยู่ในเวลานี้ครับ แนวรับอยู่ตรงไหนบ้างเรามาดูแนวรับไปด้วยกันเลย แนวรับแรกก็จะอยู่ที่ 1,903 เหรียญนะครับ 1,903 เหรียญ แนวรับแรกอยู่ที่ 1,905 เหรียญครับ 1,905 เหรียญ low ที่ทำไว้เลยนะครับ low ที่ทำไว้เลยนะ ส่วนแนวรับที่ 2 แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1,898 ครับนะครับ 1,905 แล้วไปเจอกัน 1,898 นะครับ แนวรับสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่ 1,888 ครับ 3 แนวรับครับ 1,905 เหรียญ 1,898 แล้วก็ 1,888 นะครับ 3 แนวรับนี้นะครับสำหรับตอนนี้คงต้องดูแนวรับใกล้ๆครับ เพราะว่าข่าวเป็นการบวกกับราคาทองคำนะครับ ข่าวที่คุกรุ่นอยู่ในตลาดตอนนี้ ข่าวสงครามจะเป็นการบวกกับทองคำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับไม่ต้องดูไกลครับ เราดูกันใกล้ๆก่อนนะครับ แนวรับใกล้ๆยังไม่ถูกทำลายมันก็ไม่สามารถลงไปกว่านั้นได้นะครับ ดังนั้น 3 แนวรับนี้สำคัญนะครับ 1,905 เหรียญ 1,898 แล้วก็ 1,888 ครับ 3 แนวรับ ส่วนแนวต้านตอนนี้นะครับ แนวต้านตอนนี้มีอยู่ 3 แนวครับ แนวต้านแรกก็คือ high เลย 1,914 แนวต้านแรกก็คือ high เลยครับ 1,914 แนวต้านที่ 2 แนวต้านที่ 2 อยู่ตรงไหนครับ ไปดูกันที่ time frame ใหญ่ครับ แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,927 ครับ 1,927 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 ครับ แนวต้านที่ 3 อยู่ที่ 1,942 ครับ มี 3 แนวต้าน เอาใกล้ๆก่อนครับ แนวต้านอย่าเพิ่งมองไกลมากครับ เพราะเป้าจริงๆเนี่ยมันถึง 1,990 เหรียญได้นะครับ จาก Fibo 78.6% ที่บอกเอาไว้ในการวิเคราะห์รายสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้าน 3 แนวใกล้ๆก่อนนะครับ 1,914 1,927 แล้วก็ 1,942 เหรียญนะครับ 3 แนวต้าน 3 แนวรับนี้ วันนี้จะเอาอยู่ไหม ต้องมาดูกันครับว่าราคามันจะวิ่งเลือกไปข้างบนหรือลงมาข้างล่างนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเกิดการพักตัวนะครับ ตอนนี้เกิดการพักตัวอยู่นะครับ แล้วก็ออกข้างอยู่ในเวลานี้ครับ ตลาดเอเชียยังไม่เล่นครับ ก็ต้องรอยุโรปเปิดตลาดมาครับว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับ เอเชียส่งไม้มาแค่นี้นะครับ ยืน 1,900 นะครับ หลังจากนั้นต้องรอยุโรปว่าอย่างไรต่อไปนะครับ แต่จากข่าวสงครามที่เกิดขึ้นนะครับ เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆ ดังนั้นคงจะไม่จบลงง่ายๆแน่ๆเลยครับ ดังนั้นสมาชิกทุกท่านดูแลพอร์ตกันดีๆนะครับ บริหารพอร์ตกันดีๆนะครับ stop loss สำคัญมากนะครับ เมื่อผิดทางในช่วงราคาแบบนี้นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ อย่าลืมครับว่าตอนนี้ครับ เรามีคอร์สนะครับ เรามีคอร์สซึ่งคอร์สนั้นเนี่ยก็กำลังสนุกสนานนะครับ เราเปิดคอร์สแล้วนะครับ ณ เวลานี้คอร์สของเราเปิดแล้ว รายละเอียดมีตามไลน์ที่ได้ลงไว้นะครับ มีตามในไลน์ที่ได้ลงไว้ ซึ่งณเวลานี้ครับ ขอ โฆษณาสั้นๆครับ ก็คือ คุณคือผู้ที่รักการลงทุนในตลาดทองคำคริปโตคู่เงินและน้ำมัน คุณก็น่าจะทราบนะครับว่าหนึ่งสัจธรรมที่เป็นแก่นก็คือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าเงินลงทุนที่คุณมีคือความรู้ครับ คุณต้องมีความรู้ในการลงทุนในตลาดนั้นๆนะครับ มีแต่เงินทุนแต่ไม่มีความรู้ เท่ากับว่าคุณกำลังเอาพอร์ตการลงทุนของคุณเข้ามาเสี่ยงกับตลาดนี้นะครับ มีความรู้ถึงจะน้อยก็ยังมีโอกาสสร้างพอร์ตให้โตได้นะครับ มันจะสร้างความมั่งคั่งยั่งยืนให้กับตัวพอร์ตการลงทุนของคุณได้นะครับ ความรู้นั้นนะเราต้องมีนะครับในการเทรดในการซื้อขายกับตลาดที่เรากำลังจะเข้าไปนะครับ และมันจะดีขนาดไหนครับ หากเราจะลงทุนกับทักษะที่สร้างความแน่นอนในชีวิตครับ โดยเสียสละเพียงเวลาไม่กี่วันนะครับ แต่สามารถสร้างความมั่งคั่งความมั่นคงให้กับพอร์ตการลงทุนให้กับตัวเราได้ไปตลอดกาลครับ เพราะความรู้จะอยู่กับตัวเราไปตลอดครับ เราเพียงแค่เสียสละเวลาเพียงเล็กน้อย เสียสละเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อที่จะเรียนคอร์สด้วยกันนะครับ จากใจของผมนะ ตอนนี้ผมเปิดคอร์สสอนเทคนิคการเทรด โดยใช้เทคนิคข้อเพียง 5 ชนิดครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานการวิเคราะห์กราฟราคาสินค้าในตลาดการลงทุนได้ทุกชนิดนะครับ และผมก็มั่นใจมากๆว่าหากใครสนใจเทรดทองคู่เงินคริปโตหรือน้ำมันนะครับ ได้เข้ามาร่วมฝึกฝน ร่วมเรียนรู้โดยมีผมเป็นโค้ชให้เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้ฟัง ท่านจะเป็นคนที่เติบโตในเส้นทางสายการลงทุนนี้แบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนครับ เพราะตัวผมเองกว่าจะมาถึงจุดนี้บอกได้คำเดียวว่าโชคโชนทั้งล้มลุกคลุกคลานนะครับ แล้วก็บาดแผลเต็มตัวมาแล้วนะครับ กว่าจะค้นพบแล้วก็เจอเทคนิคเฉพาะตัวกว่าจะมีเทรด setup ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดที่ผมเคยผ่านมา ผมจะนำมายำรวมกันให้กับทุกๆท่านนะครับ ผู้ที่ต้องการฝึกฝนหาความรู้ และเอามาแชร์ให้กับสมาชิกในคอร์ส New Formula นะครับ ในครั้งนี้ยังหมดเปลือกเลยนะครับ ทั้ง New Formula ทั้งจอมยุทธครับ เป็นคอร์สที่เราตอนนี้กำลังเปิดให้สมัครได้เรียนรู้เพื่อเป็นความรู้ ไปกับตัวท่านตลอดไปนะครับ ท่านที่ตัดสินใจลงทะเบียนในครั้งนี้จึงมั่นใจได้ว่าผมจะนำพาทุกท่านออกจากจุดเริ่มต้นที่ท่านยืนอยู่ในวันนี้ ไปเป็นท่านในอนาคตที่ต้องการ บอกความต้องการของท่านให้ผมทราบ และผมจะช่วยเป็นโค้ชให้เองครับ เมื่อตัดสินใจเป็นคนสำเร็จ ทักมาได้เลยนะครับ ที่แอดมินครับ ตอนนี้แอดมินกำลังรอท่านอยู่นะครับ ทุกๆท่าน ครับสำหรับวันนี้ครับ ต้องใช้ความรู้ในการตัดสินใจดีๆนะครับ ให้เทคนิคนำนะครับ อย่าให้ ความคิดนำเทคนิคไม่ได้นะครับ อย่าเอาข่าวมานำเทคนิค เราดูว่าเทคนิคบอกอะไรกับเรา เราก็ตามเทคนิคไป เทคนิคบอกว่าขึ้น เราก็ตามขึ้น เทคนิคบอกว่าลง เราก็ตามลง เทคนิคบอกออกข้าง เราก็รู้ว่ามัน sideway ตรงจุดนี้ขอให้ทุกท่านบริหารพอร์ตการลงทุนของท่านดีๆนะครับ โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ